สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ครูสลามารับขวัญหลานน้องนาวา เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีที่มีแฟนคลับติดตามไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับอีทโปงลางที่โด่งดังเข้ามาชนะการประกวดในช่วงดันดาราของรายการตีสิบจนผู้ชมเรียกร้องให้ทางรายการนำวงโปงลางสะออนกลับมาแสดงอีกครั้งถึง2รอบก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญากับทางค่ายอาสยามในเครือบริษัท RS และเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ภรรยาของอีทก็ได้คลอดลูกชายออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยตั้งชื่อว่าน้องนาวาต้องบอกเลยว่าน้องนาวานั้นน่ารักน่าชังสุดๆที่ผ่านมาก็มีเห็นคนในวงการบันเทิงทยอยกันมารับขวัญหลานกันไปบ้างแล้วอย่างภาพนี้ที่ส้มเช้งสามช่ามาเยี่ยมโดยอีทโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นลุงป้าซื้อแพมเพิร์สมาเยี่ยมนาวาครับ #BabyNawa 2020 และล่าสุดนั้นถึงกับทำอีทซึ้งใจเป็นอย่างมากหลังครูเพลงชื่อดังอย่างครูสลามารับขวัญหลานชายโดยมีการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ครูสลาและครอบครัวมารับขวัญน้องนาวาพร้อมการ์ดงานแต่งน้องแพรวาลูกสาวสุดที่รักครูครับซึ่งนอกจากนี้ครูสลายังมีการผูกข้อมือรับขวัญน้องนาวาช่างเป็นภาพที่ประทับใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะน้องนาวาที่นอนนิ่งไม่งอแงเลยแม้แต่นิดเดียวล่ะค่ะ